สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอบถามเด็กๆห้องป .2 นะคะว่าโตขึ้นเขาอยากเป็นอะไร ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปถามเด็กๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นตำรวจครับ อยากเป็น สัปเหร่อครับ
โอ้ สัปเหร่อ ดีดี จะเป็นอะไรคะ
อยากเป็นทหารครับ
โอ้ จะเป็นอะไรคะน้องนุ่น
เป็นหมอ
อะไรนะคะ
เป็นหมอ
เป็นหมออ๋อหมอทำท่าทุบโต๊ะเหรอคะ อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอเหมือนกันอ้าวมันน้ำโมอยากเป็นอะไรคะ
คุณครู
อะไรคะ
คุณครู
เอามีท่าไหมคะ อ๋อท่ายิงอย่างนี้เหรอ
อยากเป็นคุณหมอครับ
คุณหมอต้องนั่งกุ้มใจปวดหัวเลยเหรอลูกอ๋อเป็นคุณหมอเครียดเรียนหนักอ่ะฮีโน่
ครับ
อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นทหารครับ
เออ อ้าวเทอร์โบ
อยากเป็นทหารครับ
โอเค
อยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ อยากเป็นพนักงานเซเว่นค่ะ
ตื้อดือ
เป็นตำรวจครับ
แต่เป็นอะไรคะ ไม่ได้ยินค่ะดังๆอยากเป็นคุณหมอค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
โอ้โห ยูทูบเบอร์โปเต้
อยากเป็นทหารครับ
เออโอเคครับ
เป็นพนักงานซีเจ
พนักงานซีเกตโอ้ พนักงานซีเจโอ้โหขายของเหรอคะ
พนักงานอี
อ่ะออมแอม
อยากเป็นคุณครู